อ่าวันนี้นะครับ เดี๋ยว เครื่องลูกค้าสั่งไว้นะครับอ่ารู้สึกว่าจะเป็นคิวพี่ป๋องนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าคิวพี่ป๋องนะครับ ก็เดี๋ยว เอาน้ำยังมีนะเพราะน้ำไม่รั่วโอเค จะติดได้เปล่าวะเนี่ย <laughs> เป็นเจ้าโลกนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าโลกหนึ่งศูนย์ห้านะครับอ่าเป็นหนึ่งศูนย์ห้าส่วนมากนี่ผมจะใช้เป็นอ่าเจ้าโลกทั้งหมดเลยนะครับ นี่การรูปโลกติดแล้วเนี่ยแล้วก็ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นมือโอ้โหจะติดหรือวะเนี่ย มันแตกแล้วนะ ข้างขัดมันเลยเนี่ยเฮ้ยเนี่ย ขัดกันเพลินเลยเนี่ย ฝาข้างไม่ต้องนั้นนะเพราะว่าฝาข้างเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เอาน้องเล่นนี่เผื่อเผื่อจะฟุกติดมั่ง
ยกไม่ได้เลย
เออ รับประกันนี่เงียบจริงๆว่าคือไงจะได้เลยเฟืองเงียบเกรียบเลยนะ ไม่ยินอะไรเลยยินแต่ไก่ขัน เอาลื้อเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไอ้โจนุ่นขึ้นเลย อ่ะโอเคนะครับก็ดูสภาพเอานะครับก่อน ก่อนที่จะทำนะครับให้ดูสภาพ อ่าแล้วมาดูในหลังทำแล้วครับจะออกเป็นสภาพนี้นะครับนี่ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูซิว่าเขาเอาสีอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับอ่าอันนี้เก็บเก็บส่งลูกค้านะครับ นี่จันนะครับอ่าส่งจัน อันนี้ของพี่ ไตไตวุฒิเนาะอ่าไตวุฒินะครับ <coughs> คลิปคลิปมีแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดดูเอานะครับตัวนี้นะครับ อ่า ขายดีจริงสีเขียวนะครับนี่ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็ลืมมาแล้วนะครับ <coughs> แหมไม่รู้ใครเอาขี้โคลนไม่ใส่ไปในเครื่องนะครับนี่ ตรงนั้นนะช่าง <laughs> แหม โอ้ย แต่ละอย่าง อุ้ยแต่เฟืองดีเนี่ยเฮ้ยเฟืองดีเนี่ยเฮ้ย แจ๋วเลย
ลูกปืนคอน
แต่ให้ดีขนาดไหนผมก็เปลี่ยน <laughs> ผมอยากจบทีเดียวนะครับเออ ขนาดเปลี่ยนแล้วมันยังดังนะมันมีเสียงนะครับเออเฟืองพวกนี้นะครับมันแปลกนะครับรุ่นนี้นะครับ เออชีวิต โอ้ลูกปืนก็ไม่ใช่ของธรรมดา ในโคตรคนเลยนะครับ
ก่อนจะมา ก่อนจะเอามาทำก็ล้างกันให้สักหน่อยนึงก็ได้
เครื่องเราเอง ก็ดูความใช้ทนนะครับนี่เอ้ยไม่ใช่ทนใช้นะครับนี่นะครับดูเนี่ย โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวผมจะมาแปลงร่างให้ดูนะครับแล้วก็จะบอกว่ามันเครื่องเดียวกันหรือเปล่าอาจารย์ เวลาช่างก็ชอบอยู่แล้วไอ้เรื่องขัดเนี่ยเรื่องแงะเราให้บอก อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ยันมานะครับนี่ ตัวที่จะส่งลูกค้านะครับก็ เฟืองอ่ะไปจัดมาเลยช่างเปลี่ยนทุกตัวไอ้น้อง แล้วไหลไปไหนหมดวะ อ่าตัวนี้ข้อเหวี่ยง standard นะครับอ่าแกะดูแล้ว standard แล้วก็ ชุดเฟืองก็เดี๋ยว เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็นี่ฝาสูบใหม่นะครับนี่ ใส่ล้อแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ลูกสูบร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้เริ่มประกอบแล้วนะครับก็ดูเอานะครับเนี่ยเฟืองนะครับ ใหม่ทุกตัวนะครับตอนนี้ นี่ นี่ไหนเปลี่ยนคือเปลี่ยนนะครับเนี่ย นี่ของใหม่เลยนะครับ พอดีเมื่อกี้ลูกค้าโทรมาอยากได้เฟืองมือสองอ่ะพอดีเลยเดี๋ยวเอาเครื่องนี้ไปนะครับ นี่ ขอจะมานี้นะครับก็ลูกปืนก็ใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฝาสูบนี่ ใหม่แท้เลยนะครับยกชุด ปั๊มหัวฉีดแท้นะครับ แล้วก็บอกลูกแหวนแท้ร้อยห้าสิบนะครับ อ่าแล้วก็ฝาข้างนี่หน้านะครับ อ่าเปลี่ยนให้ครบเลยแล้วก็ถังน้ำมัน ถังน้ำมันเดี๋ยวแกะกล่องเลยนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่าถังน้ำมันใหม่อันนี้คือเจ้าของเขา ไม่ได้เอาสีอื่นนะครับเอาสีแดงอ่าสีแดงโรงงานเลยนะครับ อ่าคราวนี้ค่อยไวหน่อยคราวนี้ก็ได้ไม่ต้องไปทำสีเสียเวลานะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่านะครับก็ เดี๋ยวเจ้าของนะครับดูเอานะครับว่าตัวไหนเปลี่ยนไปบ้างนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเฟืองนะครับตัวนี้ ตัวนี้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 เปลี่ยนหมดเลยนะครับแล้วก็เฟืองตัวในนะครับ เราจะมีตัวเดิมคือตัวนี้ เฟืองมือหมุนอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ผมซับไว้เฉยนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับอ่าตัวนี้เป็นเฟืองมือหมุนตอนนี้มันย้ายมาอยู่นี่แล้วนี่นะครับ นี่ของเดิมจะไม่มีแล้วก็มันจะประกอบกับตัวนี้นี่นะครับ แล้วก็ฝาข้าง นี่นะครับเป็นขากาวนาร้อยห้าสิบดูนะครับ นี่ ตามนี้เลยนะครับ ก่อนเดี๋ยวผมจะประกบฝาแล้วแล้วก็ลูกยางโอลิงตัวนี้ใส่เรียบร้อยนะครับนี่ล็อกแล้วเฟืองนะครับ อ่ะโอเคตัวใน อ่ะตามนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาเลยนะครับผม อ่ะลองดิไอ้น้อง โอ้โห เงียบกิ๊บเงี้ยไม่ต้องห่วงแล้ว ปั๊มน้ำมันเครื่องก็ใหม่นะครับ แต่ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ เอาติดเลย ออดยัง ยังยังไม่ออดยังไม่ออด โอ้ เฮ้ย บอกมันเป็นขาร้อยห้าสิบอ่ะติดเลย
ไอ้เกมล็อกเกมล็อก
กดไว้ ทางนู้นก็ไม่มีคีมล็อก เล็งไว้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 เล็งเยอะเล็งเยอะเล็งเยอะ เล็งอีกเล็งอีก เออเล็งเล็งอย่าอย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ลเล็งเล็งแช่ไว้ เพราะว่าถ้าเราก็ต้องกระเตาะในเครื่องมันจะอย่างนี้ เอาสมใจเจ้าของแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ ลองเบาอีกดิ เสียบได้หน่อยเสียบได้หน่อย ขนาดกิ๊บล็อกยังไม่อยู่เลย แหม่เลยก็สายน้ำมันระเบิดออกเลยนะ เอาแรงดันมันสูงว่ะ เดี๋ยวอันนั้นรัดรัดเพิ่มอีกตัว เคเบิลไทอ่ะ อ่ะก็เดี๋ยวเหลือไอ้ชุดโคมหน้านะครับนี่ตอนนี้กำลังรอไฟหน้าอยู่นะครับ นี่ ไฟหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ตามนี้เลยตอนนี้เหลือไฟหน้านะครับกำลังรอของอยู่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ ติดไฟฟ้าคร่าวๆดูนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ยังมีเสียงนิดหน่อยเรื่องเฟืองนะครับแต่ว่าเฟืองเป็นเฟืองใหม่ทั้งตัวนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าที่นะครับพวกนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้เครื่องนะครับอยากจะได้แบบนี้สเต็ปนี้ก็ทักเข้ามาเลยนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าหรือจะทักเข้ามาในเพจนะครับเพจสมคิดนาดอนเลยโดยตรงเลยนะครับ บางทีนะครับช่วงนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับบางทีโทรมาอาจจะไม่ค่อยรับสายนะครับเพราะว่าช่วงนี้งานมันเยอะเหลือเกินนะครับ มันมีเวลาเลยนะครับ ก็เรื่องคอมมงคอมเมนต์ก็สิบวันทีนึงนะครับตอบให้ทีนึงแต่ถ้าคนอยากได้ไวก็โทรนะครับ อ่าโทรหน่อยช่วงนี้จะติดต่อยากหน่อยนะครับเพราะว่า งานมันเยอะนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ